ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ขอสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่สำคัญ ประจำสัปดาห์ดังนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ จำนวนทั้งสิ้น 84 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 10,850 คน ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาจำนวน 80 กิจกรรม และกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติจำนวน 4 กิจกรรม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้ จัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พัฒนาทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ ถนน แหล่งน้ำ ศาสนสถาน ปลูกต้นไม้ และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ รวมจำนวน 21 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 3,450 คน ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ดำเนินโครงการจิตอาสาฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่ง เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ทะเล 720 ต้น เก็บขยะตามแนวชายหาด ปล่อยพันธุ์ปูทะเล 72,000 ตัว การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และการบริจาคโลหิต เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ณ โครงการฟื้นฟู และอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ โดยมีหน่วยงานราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา และจิตอาสาภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 1,000 คน โครงการจิตอาสาช่วยเหลือสร้างและซ่อมแซมบ้านให้กับผู้พิการและผู้ยากไร้ ซึ่งได้ดำเนินการโดยการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ รวมจำนวน 14 หลัง และส่งมอบบ้านที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้วจำนวน 5 หลัง ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาชัยราช จังหวัดชุมพร พื้นที่ตำบลสุขิริน จังหวัดนราธิวาส พื้นที่ชุมชนบ้านไร่ ชุมชนบ้านคลองหวะ และชุมชนบ้านคลองเตย ตำบลคอหงส์ จังหวัดสงขลา กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ จิตอาสาพระราชทานร่วมกับผู้นำชุมชนและนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสิชล ดำเนินการช่วยเหลือและก่อสร้างที่อยู่อาศัยให้กับคุณยายวัลภา ซึ่งมีความพิการและเป็นผู้ให้การอุปการะเด็กกำพร้าวัย 10 ขวบ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์วาตภัยต้นไม้ล้มทับบ้านพังเสียหายทั้งหลัง ในพื้นที่ตำบลสิชล อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการขึ้นโครงสร้างหลักของบ้าน โดยนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นจิตอาสาจากค่ายฝึกการรบพิเศษในโครงการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และดิฉันขอขอบคุณมากจากหน่วยงานต่างๆ หน่วยงานข้าราชการต่างๆ อาทิเช่นค่ายฝึกการรบพิเศษสิชล แล้วก็ น้องๆจากโรงเรียนเทคนิคสิชล แล้วก็สมาชิกสทแล้วก็เพื่อนบ้านที่ว่ามาช่วย ดิฉันขอขอบคุณมาก
แผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาประจำสัปดาห์ ห้วงวันที่ 26-31 กรกฎาคม 2567 ในพื้นที่ภาคใต้ มีแผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา รวมจำนวน 6 กิจกรรม การประชาสัมพันธ์ ดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจกรรมจิตอาสา ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งสิ้นจำนวน 110 โพสต์ ซึ่งมีการนำเสนอเนื้อหากิจกรรมจิตอาสาพระราชทานจำนวน 67 โพสต์ การเทิดทูนสถาบันจำนวน 35 โพสต์ การรายงานสภาพอากาศ และการแจ้งเตือนสถานการณ์ภัยพิบัติจำนวน 8 โพสต์ และการแพร่ภาพสด ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานจำนวน 21 กิจกรรม ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ขออนุญาตจบการบรรยายสรุปค่ะ